สวัสดีครับวันนี้ครับผมเฟิร์สครับในรายการ The Peak Review ครับวันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้าตัว SIGMA สิบหก ยี่สิบแปด มิลนะครับ f สองจุดแปด DG DN ตัวนี้ครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ ultra wide นะครับที่มีน้ำหนักเบานะครับแค่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะครับแต่ได้ค่ารูรับแสงนะครับถึง f สองจุดแปด เลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับวันนี้ผมจะมีเลนส์นะครับเจ้าตัว SIGMA ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ มิลนะครับ f สองจุดแปด DG DN นะครับมาใช้ร่วมกันครับแต่ในรีวิวนี้นะครับผมจะเน้นไปที่ สิบหก ยี่สิบแปด มิลแล้วก็อันนี้ครับผมจะมาเสริมช่วงท้ายนะครับว่าเป็นยังไงบ้างก็เรามาดูกันครับว่ารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับผมชอบไม่ชอบตัวไหนกันบ้างครับไปชมกันครับมาพูดถึงสเปคนะครับของเจ้าตัว SIGMA สิบหก ยี่สิบแปด มิล f สองจุดแปด DG DN ตัวนี้กันก่อนครับตัวนี้นะครับเป็นเลนส์นะครับที่รองรับนะครับแค่ Sony E mount นะครับแล้วก็ L mount นะครับซึ่ง L mount นะครับก็จะมีทั้ง SIGMA นะครับมีทั้ง Leica นะครับแล้วก็ Panasonic ครับซึ่งตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชิ้นเลนส์ทั้งหมดนะครับสิบหก ชิ้นเลนส์ครับแบ่งเป็น สิบเอ็ด กลุ่มเลนส์นะครับมีชิ้นเลนส์พิเศษนะครับถึง เก้า ชิ้นครับเป็น เอฟ แอล ดี นะครับห้าชิ้นแล้วก็ Aspherical นะครับทั้งหมด สี่ ชิ้น นอกจากนี้ครับตัวนี้นะครับยังได้ Diaphragm นะครับที่เก้าใบก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับระบบโฟกัสนะครับแบบ stepping motor นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีการเคลือบนะครับแบบ super multi layer coating ครับทำให้ flare ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง มิลแล้วก็ระยะโฟกัสใกล้ที่สุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรโครงสร้างตัวนี้นะครับรองรับนะครับการรองน้ำรองฝุ่นด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับถ้าคุณดูที่กล่องนะครับจะบอกนะครับว่าเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ Made in Japan นะครับแล้วก็น้ำหนักตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับก็คือน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมครับถ้าถามถึงคู่แข่งนะครับของเจ้าตัว SIGMA สิบหก ยี่สิบแปด มิลนะครับตัวนี้ว่าเฮ้ยมันมีรุ่นไหนบ้างนะครับที่จะเป็นคู่แข่งกับตัวนี้ได้นะครับซึ่งผมกำหนดนะครับโดยเป็นในลักษณะที่เป็น range ราคานะครับ range ราคาใกล้กันครับก็จะมีเจ้าตัว Tamron นะครับ สิบเอ็ด ยี่สิบแปด มิล f สองจุดแปด ครับตัวนั้นนะครับก็จะได้ระยะนะครับที่สั้นกว่า หนึ่งมิลลิเมตรแล้วก็อีกสองตัวนะครับก็จะเป็นทาง Sony ครับก็จะมีเจ้าตัว สิบหก สามสิบห้า มิลนะครับ เอฟ สี่ ทั้งสองตัวทั้ง Zeiss แล้วก็ทั้ง G ที่เป็น พี แซด ครับซึ่งทั้งสองตัวนั้นนะครับจะมีราคานะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กลางๆนั่นเองส่วนทาง L mount นะครับจริงๆแล้วครับก็จะมีของ Pana นะครับถ้าผมจะไม่ผิดก็คือจะมีเจ้าตัว สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ ด้วยนะครับก็ range นะครับอยู่ในเลเวลเดียวกันแต่ถ้าคุณซื้อเลนส์ค่ายนะครับคุณจะได้เลนส์นะครับที่เป็น เอฟ สี่ แต่ถ้าคุณซื้อเลนส์อย่าง SIGMA นะครับคุณจะได้เลนส์ที่เป็น f สองจุดแปด ครับถ้าถามนะครับว่าเลนส์นะครับ สิบหก ยี่สิบแปด มิลตัวนี้นะครับสามารถถ่ายอะไรได้บ้างครับอย่างแรกครับด้วยความที่เป็น สิบหก มิลนะครับแน่นอนครับว่าเรานะครับสามารถถ่ายพวก landscape นะครับพวก architecture ได้นะครับหรืออะไรที่แบบมันอยู่ในสถานที่ที่ค่อนข้างจะกว้างแล้วเราต้องการแสดงให้มันกว้างหรืออย่างในงานวิดีโอนะครับช่วง สิบหก มิลนะครับก็เหมาะสำหรับงานที่อยู่ถ่ายพวกคอนโดคอนโดอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานนะครับที่เหมาะกับเจ้าตัวเลนส์ SIGMA ตัวนี้มากๆเลยหรือเรียกง่ายๆนะครับก็คืออยากได้สถานที่ที่แคบนะครับโดยเรานะครับต้องการแสดงออกมาเป็นที่กว้างครับส่วนช่วง ยี่สิบแปด มิลนะครับผมต้องบอกว่ามันก็ถือว่าเป็นเลนส์ในระยะ normal wide นะครับคุณสามารถถ่ายอะไรก็ได้นะคุณสามารถถ่ายวัตถุต่างๆได้นะครับสามารถถ่ายอาหารได้แต่มันอาจจะไม่ได้จอแบบเจาะเลยแล้วก็ด้วยความที่มันเป็น depth สองจุดแปด นะครับมันก็จะไม่ได้เบลอมากแต่ก็สามารถใช้งานได้ครับสำหรับผมนะตัวนี้สามารถเป็นเลนส์ติดกล้องสำหรับผมได้เลยครับอันนี้นะครับผมจะ test นะครับระบบโฟกัสนะครับของเจ้าตัว SIGMA สิบหก ยี่สิบแปด มิลนะครับ f สองจุดแปด dg dn Compensatory ตัวนี้นะครับซึ่งผมนะครับจะใช้เจ้าตัวมือถือของผมนะครับในการ test ระบบโฟกัสนะครับนี่ โอเคโฟกัสเร็วอยู่นะครับอันนี้ผมใช้ที่ สิบหก มิลนะครับนี่แล้วก็ใช้กับเจ้าตัวอ่าเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด Mark สี่ นะครับซึ่งผมมองว่าระบบโฟกัสค่อนข้างจะโอเคเดี๋ยวผมจะปรับนะครับเป็นที่ ยี่สิบแปด มิลนะครับนี่ ยี่สิบแปด มิล อ่ะเรามาดูกันนะครับว่ามันโฟกัสเร็วแค่ไหน ฟึบ ฟึบโอเค ผมจะลองอันที่มันเล็กกว่านั้นนะครับเช่นอ่ะตรงนี้นะครับ ฟึบ อ่ะผมจะลองไปเรื่อยๆนะครับด้วยระบบโฟกัสของมันนะครับฟึบ คือต้องเคลมก่อนนะครับว่าระบบโฟกัสดวงตานะครับของ Sony มันค่อนข้างจะดีมากๆนะครับทำให้บางทีมันอาจจะไปโฟกัสนะครับที่ดวงตาได้ก็ค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับกับระบบโฟกัสนะครับของเจ้าตัว SIGMA นะครับ สิบหก ยี่สิบแปด มิลตัวนี้ครับซึ่งผมขออนุญาต test flare นิดนึงนะครับว่ามันเป็นไงบ้างเราจะใช้ไฟฉายนะครับจาก iPhone จ่อตรงๆเลยนี่ฟึบ นี่นะครับลองดู flare กันนะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับก็ถือว่าไม่มีนะครับ ฟึบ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 นี่นะครับ เย่ ประมาณนี้ครับสำหรับ test ระบบโฟกัสนะครับของเจ้าตัว SIGMA สิบหก ยี่สิบแปด มิลตัวนี้ครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงงานภาพนิ่งนะครับซึ่งงานภาพนิ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวจอให้ดูนะครับว่าเฮ้ยแสดงผลใน Lightroom นะครับไฟล์ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างโดยสำหรับงานวิดีโอตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่าค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับอย่างแรกครับที่ผมชอบนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้เป็นเลนส์ที่เป็น internal zoom ครับเลนส์ internal zoom คืออะไรนะครับผมให้ดูนะอันนี้นะครับผมบิดตั้งแต่ สิบหก มิลนะครับถึง ยี่สิบแปด มิลซึ่งความยาวของเลนส์นะครับจะมีระยะนะครับที่เท่าเดิมครับทำให้เวลาคุณใส่พวก gimbal นะครับมันค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับผสมนะครับกับระบบโฟกัสนะครับแบบ stepping motor ที่เจ้าตัว สิบหก ยี่สิบแปด มิลตัวนี้มีก็ทำให้ตัวนี้นะครับสามารถถ่ายงานนะครับได้ค่อนข้างจะโอเคถามว่าในงานวิดีโอนะครับมี focus hunting ไหมนะครับก็มีอยู่บ้างแต่ด้วยความเป็นเลนส์วายครับ สิบหก ยี่สิบแปด มิลอะตัว depth หรือตัวอะไรมันไม่ได้กระโชกโฮกฮากอยู่แล้วนะครับสำหรับผมแล้วครับสำหรับเรื่อง focus hunting นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปดูไฟล์นะครับเจ้าตัวภาพนิ่งกันครับว่าไฟล์ที่ได้จากตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยผมจะมีการ test นะครับทางด้านความคมนะครับอ่า distortion นะครับแฉกครับแล้วก็คุณภาพการใช้งานจริงนะครับเวลาดึงต่างๆนะครับว่าคุณภาพมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้นะครับเรามาดูไฟล์นะครับที่ได้จากเจ้าตัว SIGMA สิบ หก ยี่สิบแปด มิล f สองจุดแปด DG DN Commentary นะครับ รูปแรกนะครับ อันนี้จะเป็นรูปในลักษณะที่มีความโพเพหน่อยนะครับ ผม test นะครับที่ f สองจุดแปด เลยว่า เฮ้ย ความคมนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับมาเรามาดูกัน ก็ความคมนะครับก็ถือว่าในกลางภาพนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมซูม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้เราก็ยังพอเห็นนะครับว่ามันเขียนว่าอะไรนะครับ ไอ ซี บี ซี นะครับ แล้วก็ส่วนขอบภาพนะครับยังให้ละเอียดนะครับที่ยังสามารถมองเห็นได้ชัดนะครับ แม้ว่าคุณจะใช้ f นะครับที่ สองจุดแปด เลยก็ตามครับ ก็ถือว่าคุณภาพนะครับค่อนข้างจะดีใน สิบหก มิล รูปถัดไปนะครับก็จะเป็นรูปนะครับที่ผมใช้ช่วง ยี่สิบแปด มิลนะครับในการ close up เข้าหน้าปลาไหลนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ก็รวมๆก็ถ้าถามนะครับว่าเฮ้ยถ้าเอาไป close up อาหารอะไรพวกนี้โอเคไหมนะครับก็ถือว่าสามารถใช้งานได้ครับแบบสบายๆครับก็จะได้รูปนะครับประมาณนี้ รูปนี้นะครับผมให้ดูคุณภาพนะครับที่ได้จากเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมต้องบอกว่ารูปเนี่ยของจริงแล้วนะครับมันค่อนข้างจะมืดมากๆนะครับนี่แล้วผมนะครับก็ดึงกลับมานะครับเรามาดูที่ส่วน Shadow นะครับว่าคุณภาพของตัวนี้เวลาดึงมาเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะไม่ดูที่ noise นะครับเนื่องจากเราดึงตัวไฟล์มาเนาะคุณภาพนะครับเวลาเราดึงกลับมานะครับต้องบอกนะครับว่าคุณภาพนะครับทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับแม้ว่าจะเป็นขอบภาพครับในผมให้ดูชัดๆเลยนะครับทางภาพ เปรียบเทียบกันนะครับ ซึ่งอันนี้มันมืดมากนะครับ อันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรครับ เป็นช่วง ยี่สิบหก มิลนะครับ ผมก็เอามาถ่ายเล่นนะครับ แล้วก็ใช้โทนสีนะครับที่เป็น เอฟ แอล นะครับของเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ ครับ อันนี้นะครับผมจะ test นะครับพวกตัว ซี โอ ซี เอ นะครับว่าเฮ้ยเวลาสะท้อนกับรถเงินเงินอะไรพวกนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซี เอ เป็นยังไงบ้าง ซึ่งต้องบอกนะครับว่าค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับ ขนาดอันเนี้ยเป็น raw file นะครับ แล้วก็ยังไม่มีเจ้าตัว lens profile นะครับมาแก้ในส่วนนี้ครับ อันนี้นะครับก็ให้ดูแฉกนะครับที่ สิบหกมิลลิเมตรนะครับ ด้วยตัวนี้นะครับมี diaphragm นะครับทั้งหมด เก้า ใบนะครับทำให้แฉกนะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับ สิบแปด จุดครับ อันนี้ก็คือในช่วง ยี่สิบแปด มิลนะครับ การเก็บฟงเก็บ flare มีถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับเลนส์ ultra wide ผมถือว่าน้อยมาก แล้วก็ถือว่าเป็น flare ครับที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ไม่ได้รบกวนภาพมากนะครับ ถ้าคุณต้องการ flare ให้มันน้อยลงผมคิดว่าการที่คุณขยับกล้องสักนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้ flare ได้แบบสบายๆแล้วครับ อันนี้นะครับก็คือรูปทั่วไปนะครับที่ได้จากเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ครับ อันนี้นะครับผมจะมาให้ดูความคมนะครับของเจ้าตัวนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง ผมเปิดที่ เอฟ แปด เลยนะครับที่ ยี่สิบ มิล นี่นะครับความคมนะครับก็ถือว่าทำงานได้อย่างที่บอกไปครับ ความคมตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ได้มาตรฐานแบบโอเคมากๆเลยครับ แล้วก็รูปสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คือมีแสงนะครับมาตรงกลางเลย ซึ่งอันนี้ไม่ต้องไปแคร์เรื่อง distortion นะครับ พอดีผมแก้มาค่อนข้างจะเยอะแล้ว อันเนี้ยพอเราซูมเข้าไปดูตรงหน้าต่างนะครับ ในกล้อง สามสิบ ล้านพิกเซลก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างจะได้โอเคครับ มาพูดถึงด้าน distortion นะครับของเจ้าตัวเลนส์ Sigma ตัวนี้กันครับ อันนี้นะครับผมลองแก้นะครับ distortion นะครับภายในเจ้าตัวโปรแกรม Lightroom นะครับโดย distortion นะครับในช่วง สิบหก มิลนะครับก็จะมีการโค้งเว้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการโค้งนะครับทั้ง สอง ด้านนะครับ ถ้าเราเห็นแบบชัดเจนนะครับ แต่ก็เป็น distortion นะครับที่ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามีเลนส์โปรไฟล์มานะครับ ก็สามารถแก้ได้นะครับแบบ สบายๆครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นรูปนะครับที่ยังไม่แก้ครับ distortion ก็จะโหดประมาณนึงครับ ก็ต้องรอเจ้าตัวเลนส์โปรไฟล์เข้ามาใน Lightroom ครับ ยังไงนะครับก็เดี๋ยวในช่วงท้ายนะครับผมจะขึ้นรูปนะครับจากเจ้าตัวเลนส์ SIGMA สิบหก ยี่สิบแปด มิลนะครับ f สองจุดแปด dg dn Complementary นะครับให้อีกทีหนึ่งครับ
มาพูดถึงราคานะครับของเจ้าตัว SIGMA สิบหก ยี่สิบแปด มิล f สองจุดแปด dg dn Complementary ตัวนี้กันครับ ตัวนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีการรับประกันนะครับทั้งหมด สาม ปีครับ โดยคุณต้องลงทะเบียนนะครับผ่านเว็บไซต์นะครับผู้ตัวแทนจำหน่ายนะครับอย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับ คุณถึงจะได้รับสิทธิ์นะครับในการรับประกัน สาม ปี ไม่งั้นคุณจะได้รับสิทธิ์ประกันนะครับแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นครับ โดยถ้าถามผมนะครับว่าเลนส์ตัวนี้นะครับมีราคาที่แพงไหมนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าก็ไม่ใช่เลนส์ที่มีราคาแพงอะไรนะครับสำหรับผมเมื่อเทียบกับคุณภาพนะครับน้ำหนักประสิทธิภาพที่ได้ ผมมองว่าค่อนข้างน่าสมเหตุสมผลครับกับเงินที่จ่ายไป ถือว่าไม่ได้แพงเลย แต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งนะครับที่มีราคาเปิดตัวนะครับที่แพงกว่า หนึ่งพัน บาท ก็ต้องมาลองดูกันครับว่าเฮ้ยตัวนั้นนะครับมีราคาโปรโมชั่นอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ผมคิดว่าซื้อตัวไหนก็ได้ครับไม่ผิดหวัง เลือกยี่ห้อนะครับที่คุณเชื่อมั่นนะครับแล้วก็สีที่คุณอยากได้ครับ หลังจากที่เรานะครับพูดถึงเจ้าตัว สิบหก ยี่สิบแปด มิลตัวนี้นะครับไปค่อนข้างจะเยอะแล้วครับ เรามาดูเจ้าตัวนี้กันต่อนะครับก็คือเจ้าตัว ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ มิลนะครับ f สองจุดแปด dg dn Complementary ครับ ซึ่งน้ำหนักเลนส์นะครับของทั้งสองตัวนี้นะครับรวมกันแค่อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ กรัมเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเซตนะครับที่คุณสามารถเอาไป travel นะครับได้ค่อนข้างจะสบายใจครับเพราะว่าเมื่อคุณรวมฟิลเตอร์รวม hood อะไรประมาณนี้นะครับน้ำหนักก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งกิโลเท่านั้นครับโดยรวมคุณภาพนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ลองอะไรมากนะครับแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะครับให้ชมกันนะครับรวมๆแล้วครับสีก็ออกมาในโทน Sigma นะครับคุณภาพก็อยู่ในระดับปานกลางครับสามารถซื้อไปใช้งานได้นะครับแบบค่อนข้างจะโอเคแล้วก็สมราคามากๆครับแล้วก็รูปนะครับที่ได้จากเจ้าตัว ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ มิลตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับหลังผมสรุปนะครับเจ้าตัว สิบหก ยี่สิบแปด มิลตัวนี้เสร็จครับก็ไปชมกันได้ในหลังสรุปนะครับมาพูดถึงสรุปนะครับของเจ้าตัว SIGMA ยี่สิบแปด มิล f สองจุดแปด dg dn Complementary ตัวนี้ครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับที่มีน้ำหนักเบานะครับมีราคาที่ดีมีค่ารูรับแสง f สองจุดแปด นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อการใช้งานของทุกคนมากๆเลยเจ้าตัว สองจุดแปด เนี่ยอันนี้ผมถือว่าเป็น point เด่นนะครับของเจ้าตัวนี้เลยทีเดียว ราคานะครับก็ถือว่าสมเหตุสมผลครับคุณภาพรวมๆแล้วก็ถือว่าสามารถใช้งานได้ครับแบบสบายใจไม่ต้องกังวลอะไรครับเพราะว่าถือว่าเป็นเลนส์ที่มีคุณภาพมาตรฐานครับในยุคนี้มากๆ และก็ที่สำคัญครับตัวนี้นะครับสามารถใช้งานนะครับได้กับทั้งภาพนิ่งนะครับแล้วก็ได้กับทั้งวิดีโอครับผมคิดว่าถ้าคุณซื้อตัวนี้ไปนะครับผมคิดว่าคุณไม่เสียดายเงินแน่ๆครับสำหรับตัวนี้ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับให้ช่อง ThePeak ของผมด้วยใครนะครับที่มีคำถามอะไรนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว สิบหก ยี่สิบแปด มิล f สองจุดแปด dg dn ตัวนี้นะครับหรือว่าเจ้าตัว SIGMA ตัว ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ตัวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ครับมาพูดคุยกันที่ด้านใต้ได้เลยส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ